สวัสดีเพื่อนๆทุกคนน้องเบลล่าวันนี้น้องเบลล่าจะ มาบอกว่ากิจกรรมที่น้องเบลล่าทำที่โรงเรียนมีอะไรบ้างแล้วว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เบลล่าทำเนี่ยมันคืออะไรบ้างไหนเบลล่าลองแนะนำเพื่อนๆสิคะ
อันนี้เป็นบ้านนะคะมีประตูด้วยเปิดมามีคน
โอเคนี่คือบ้านแล้วอะไรจ๊ะ
แล้วก็มีหลังนึงอีกหลังนึงก็จะเป็นนี่นะคะ
ไหนคะ
หลังบ้านผู้ชายค่ะ
มีด้วยแล้วอะไรอีกคะ
มี
โอเค อ้าว แล้วมีอะไรอีกคะ นี่คืออะไรคะลูก คืออะไรคะ อ๋อ
ไปยิ้มค่ะ
แปะยิ้มโอเค
ใส่ลุง
นะ
ใส่ลุง
สายรุ้ง โอเคนี่คือสายรุ้ง อะไรคะนี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่น้องเบลล่าทำตั้งแต่อนุบาล1จนถึงอนุบาล2นะครับเพื่อนๆอะไรคะ
รถ
รถไหนดูดิ วิ่งได้ไหม
วิ่งได้
วิ่งได้ โอเค
แล้วก็ใกล้จะหมดแล้ว
เหรอ
แต่มือ
อ๋อแล้วในนี้ไหนน้องลองหยิบขึ้นมาดูสิคะนี่คืออะไรอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรลูก อันนี้คืออะไร นี่คืออะไรคะไหนอธิบายเพื่อนๆฟังสิลูก
อันนี้คือเป็นรัง
อ๋อเป็นรังนก อ๋อนี่คือรังนก นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือรังนก
แล้วก็อันนี้เป็นกบ
อันนี้คือกบอ๋อกบ
อันนี้คือ
นี่คือกบนะลูก อันนี้คืออะไรเนี่ย
มือ
นี่โอ้นี่มืออ๋อโอเค
อันนี้เป็นที่พัก
นี่เป็นพัด นี่เสริมสร้างความรู้ให้กับเด็กๆนะครับ
แล้วก็กับอันนี้เป็นแตงโม
นะครับเพื่อนๆโอ้ยแตงโมครึ่งลูก <laughs> แตงโม
นี่มีแอปเปิ้ลด้วย
แอปเปิลด้วย
มีแตงโมเหมือนแตงโมเลย
อะไรอีกคะเสื้อ เสื้อ
มีอีกอันนึงเสื้อ
ไหนอีกคะ
แล้ว
อันไหนคะ
นี่
อันนี้คือเสื้อเหมือนกันไหมลูก
เสื้อ
มีเสื้อ2ตัว โอเค
แล้วก็
แล้วไหนอะไรอีกลูก
มีกระต่าย
ไหนกระต่ายคะ
แล้วก็ รถบัส
มีรถบัส แล้วอะไรคะลูก
นี่มีเรือ
มีเรือ
มีเสื้อ
เสื้อ
แล้วก็มีนี้
โอเค
แล้วก็มี
อ๋อวันแม่เนาะ อันนี้ใช่ไหมนี่คือวันแม่ที่ผ่านมาเนาะนี่คือกิจกรรมวันแม่ที่เขานะบอกว่ารักแม่นะครับ
หนู
นี่
ก็เขียนรักแม่มาก
เห็นไหมคะ อันนี้คืออะไรอ๋อนี่ด้วยนี่คือ น้องเบลล่ารักพ่อแม่มากๆเห็นไหม Happy Day Valentine นี่คือ14 กุมภาพันธ์นะครับ
อันนี้ก็เป็นสายลุง
อันนี้เป็นสายรุ้ง นี่คือกินสายรุ้งที่น้องเบลล่าทำขึ้นมานะ สวยมากเลย
แล้วก็
โอเค นี่คือมืออ๋อ นี่คือมือน้องเบลล่าทำมือ นี่คือกิจกรรมทำเขาเรียกว่าสิ่ง
อันนี้
กิจกรรมเสริมสร้าง นะครับเสริมสร้างทักษะในการทำการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆให้เด็กมีสมาธิโอเคเบลล่าบ๊ายบายเพื่อนก่อนวันนี้เดี๋ยวเราทำแค่นี้ก่อนไหม
นี่ อันนี้
นี่โอ้ยแครอท
เรามีอันนี้ด้วย
ว้าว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 
รถกับเครื่องบินกับเรือ
ใช่ โอเคเพื่อนๆวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าเราจะมาดูกันว่าน้องเบลทำกิจกรรมอะไรกับที่บ้านบ้างเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย